สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับในช่องทาง YouTube นะครับแล้วก็เพื่อนๆ FC แนวทางหวยฮานอยนะครับผมมาพบกับบอลองเช่นเคยนะครับกับฮานอยวันนี้สูตรเม็ดเดียวมัดรวม4นอยนะครับงวดประจำวันที่ 11 นะครับเดือน 12 2564 นะครับผมสำหรับเมื่อวานนี้นะครับสูตรเม็ดเดียวผมให้เด่น 5 เด่น 3 วิ่งรูดที่ 3 นะครับก็ 2 ตัวเด่นนี้มาหมดเลยนะครับเนาะ2ตัวเด่นนี้มาหมดเลยเนาะก็มาดีด้วยนะครับผม เมื่อวานนี้เดี๋ยวเรามาสรุปผลก่อนนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ ผมให้เด่น 5 นะครับนอยเฉพาะกิจนะครับผม 021 กับ 85 นะครับเลขบนนี้หลุดไปนะครับส่วน 85 นะครับถ้าใครเอา 5 ไปวิ่งรูดนี้มานะครับผม เมื่อวานนี้นะครับ ส่วนนอยพิเศษนะครับ638 กับ 43 อันนี้ มาตัวเน้นเลยนะครับนอยพิเศษนี่แตกตัวเน้นเลยนะครับเมื่อวานนี้นะครับผมเน้นให้ไปที่38นะครับ38แล้วก็43นะครับเมื่อวานนี้นะครับผมถือว่ามาดีมากเลยนะครับเมื่อวานนี้เนาะนะครับผม ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ38นี่เข้าตรงๆเนาะ43นี่เข้าตัวกลับนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆ FC ด้วยนะครับ ส่วนน้อยปกตินะครับ206กับ75อันนี้ก็มาในเด่น5นะครับถ้าใครเอา5ไปวิ่งรูดนะครับผมส่วน06หลุดไปนะครับ ส่วนน้อย VIP นะครับ300อันนี้ก็3นี่มาตัวเด่นเนาะมาอยู่หน้าเนาะเสียดายนะครับ มาอยู่หน้าเนาะอุตส่าห์เน้น03นะครับมาอยู่หน้าซะงั้นนะครับผม ส่วนน้อย VIP นะครับ85นะครับออกตัวเดิมก็ถ้าใครเอา5ไปวิ่งรูดอันนี้ก็มีเฮอีกนะครับเนาะ สำหรับตัวเด่นเมื่อวานนี้ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆด้วยนะครับผม สรุปแล้วเมื่อวานนี้ที่ ผมเน้นให้สายวิ่งรูดนะครับก็เข้าในตัวเน้นเนาะ38กับ43นะครับผม ส่วนนอยตัวอื่นก็เด่น5เนาะเข้าในนอยเฉพาะกิจแล้วก็นอยปกติแล้วก็นอย VIP นะครับถ้าใครเอา5ไปวิ่งรูดนะครับผม ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับผม สำหรับแนวทางวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับ ตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สำหรับตัวเด่นวันนี้นะครับ สูตรเม็ดเดียวของเรานะครับ ตัวเด่นวันนี้ผมจะให้ไปที่นะครับ เด่น2นะครับ แล้วก็เด่น3นะครับยังชอบ3คิดว่า3น่าจะยังติดนะครับวันนี้ ส่วนสายวิ่งลูดนะครับ สายวิ่งลูดนี้ผมฟันไปที่2นะครับ เด่น2เด่น3วิ่งลูดที่2นะครับ2ก็จะมีนะครับ20 21 22 23 24 25 26 27 28 แล้วก็ 29 นะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับ 3 ตัว หลักร้อยนี่ หลักร้อยผมขอฟันไปที่ 3 ก็แล้วกันเนาะในสูตรนี้เนาะ ก็จะมีนะครับ 3 2 4 แล้วก็ 3 2 5 นะครับ ผมคิดว่าก็ยังจะติดมาเนาะ5 กับ 4 นะครับ สำหรับตัวเด่นเนาะที่จะเจาะให้ก็จะมี 4 คู่เหมือนเดิมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับถ้าใครไม่ชอบ2นะครับเอา 3 ไปวิ่งรูดได้นะครับผม ส่วนจับคู่นะครับก็ นี่เลยเนาะ2 3 2 4 2 5 นะครับ 2 4 2 5 แล้วก็ 20 นะครับที่ผมชอบเนาะถ้าใครไม่ชอบที่ผมเน้นให้ก็ลองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับหรือว่าถ้าใครมีทุนเยอะก็วิ่งรูดได้นะครับ อะไร ส่วน 3 ตัวนะครับ 3 ตัวที่ผมชอบนะครับ 3 ตัวที่ชอบ 3 2 4 นะครับที่ผมชอบเนาะนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ผมก็ขอขอบคุณกำลังแรงใจนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับมีโชคลาภในแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับผมขอให้มี โชคลาภทั้งล่างทั้งบนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับกราบสวัสดีครับ